ครับอยู่กับผมรถดำสวยๆจารัตครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูทีมงาน โซนสุรินทร์ครับ วิ่งงานเหมาครับ นี่ เดี๋ยว จะขึ้นรถไปกับเดก้าคันนี้เลย งานเหมาตรงนี้8 ไร่ครับ อู้ ใส่เยอะมากเลย นี่ เปรตอยู่ เดก้าคันนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่195หรือว่า210ให้ดูหน้าคนขับก่อน ฮะ
โชคไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับโชพอย มีใหม่ไหมนี่
ไม่รู้เลย
อ้าว
ไปดูที่บอกรถเยอะแยะเลย
เออ ฮะ
รถเยอะแยะเลย
อีรถ
สวยเยอะแยะเลย
5 คัน
อาคารไรสามทีมงานอยู่ตรงนั้น
บอ ขุดตรงนั้นน่ะสดใสด้วยบ่
ใส่
สดใสไปเทไหน ฮะ
ขวา
ขวาว วิ่งไปตรงนี้นะ เอ๊ะรออยู่นี่แหละ
หมดแล้วเขาหยุดแล้ว
แม่นบ่ ไป โทรโต้ อุตส่าห์มาว่าหยุดแล้วแมนบ่น้อบัดนี้ เดี๋ยวจะรอดูก่อนสักครู่หนึ่งก่อน จะมีมาไหม เผื่อเขาโกหกผม เผื่อเขาตัวผมครับ พาดูรถไถก่อน คูโบต้า47ครับ ตรงนี้ถม8 ไร่ เป็นงานเหมาครับ โอ้ได้ดินดานซะด้วยสบายเลย โอ้ย แต่ก่อนติดแอร์ได้นี่คันนี้นะ ตอนนี้ก็ กระจกน่าจะแตกมั้งครับกระจกแตกเอาออกหมดเลยครับ47เป็นรถของน้องชายผมนี่เลยครับ โอ้รถไถกินหมูเลย ยืนตัดยอดข้างบนอย่างเดียวเลยครับ เนี่ยงานแบบเนี้ยถ้าได้รถ6 ล้อยางพันนะ ผมว่าสบายรถไถเลย ถ้าเป็น6 ล้อยางพันอ่ะมันจะสูงนะครับพอรถมันสูงแล้ว มันจะเทตั้งกองมันจะเทตั้งกองได้สูงกว่านี้อีก จะได้สูงกว่านี้ประมาณ20 เซนนะผมว่านะ รถยางพันอ่ะ อันนี้ยาง825ขอบ16ครับ ถ้ายางพันนี่สบายเลยแหละ ยางพันนี่เทอัดกองนี่เทอัดกองอัดกองตัดยอดนี่ผมว่าได้อยู่ประมาณ1 เมตรนะความสูง ความสูงน่าจะได้อยู่ที่1 เมตรเลยนะครับ หยุดจริงหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ ใน ตัดยอดเลยนี่เลยเขาเรียกว่าตัดยอดครับ รถไถอยู่ข้างบนแบบนี้แหละ แบบนี้น้ำมันรถไถนี่หมดวันละ500แค่นั้นแหละครับ ถ้าดันแบบนี้นะ ลูบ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 เฉยๆครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เอ๊ สงสัยจะหยุดจริงๆหรือเปล่านี่ ไม่มีมาสักคันเลย รถเงียบกริบเลยครับ สงสัยคลิปนี้ได้ดูแค่คันเดียวแหละรถ6ล้อดำเมื่อกี้นี่ น่าจะได้ดูรถไถนี่แหละ เป็นหลัก <laughs> อู้ อู้ ลงไปอย่างนั้นเลยนะ นี่มันเทอัดกองไม่ดีไงมันก็เลยเป็นหลุมตรงเนี้ย ต้องหาดินไปใส่แล้ว นี่เอาก้อนนี้ไปใส่เลยนี่ นั่นแหละนั่นแหละเอาลงหลุมรวด สวย นี่ ไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ ผมยิ่งเดินมาหารถไถก็ยิ่งแต่ถอยหนีครับ ให้ดูการดันดินของแต่ละคน การขับจะไม่เหมือนกันนะครับฝีมือการดันดินนี่แต่ละคนนี่ จะไม่เหมือนกัน ดันไม่พูนเฉยเลย ไอ้ดินก้นไงนั่นนะนั่น ห่วย นี่ ไม่มาจริงๆแหละ เอ๊ะคันเมื่อกี้ทำไม ไม่มาทำไมไม่ยอมบอกรถไถ ว่าหยุดงานแล้ว ให้ดูพื้นที่8 ไร่กว้างเหมือนกันครับนี่ ต้นสะเดานี้เอาไว้ทำไมนี่ต้นน้อยๆนี่ ทำไมไม่เอาออกเลยแต่มันก็ตายเลยนี่ นี่ครับ โอ้ ใช้ดินไปหลายพันเที่ยวนะเนี่ย ประมาณนั่นแหละ 4,000 เที่ยวแหละ ไหนระเบิดกองดินให้ดูหน่อยสิ สงสัยยังไม่เคยดู โอ้ย ไม่ได้ครับดินแบบนี้ระเบิดไม่ได้ ดินแบบนี้ถ้าระเบิดกองดินนี่ คนขับรถไถนั่นแหละ จะกระเด็นมาหาพวงมาลัยเลยแหละ <laughs> วิ่งใส่นี่พู ผ่านหลังนี่กระโดนขึ้นเลยนะ เพราะมันเป็นดินเหนียวครับมันไม่ใช่ดินทราย มันต้องรถใหญ่ครับถึงจะระเบิดได้ ถ้ารถแบบนี้นี่คิดจะวิ่งใส่นี่ เรียบร้อยเลยแหละ คนน่าจะไปก่อนนะครับนู่นแหละอันดับแรกก็นู่นแหละพวงมาลัยนั่นแหละ หน้าอกน่าจะกระแทกกับพวงมาลัย ต้องรัดเข็มขัดไว้ครับ เดี๋ยวไปถามคนขับรถไถดูก่อน ว่าเขาหยุดงานหรือยัง ยิ่งเดินหายิ่งจะถอยหนี <coughs> เฮ้ยจอดเฮ้ย จอดเฮ้ย ฮะ จอดเฮ้ย อ๋อ
ตั้มเตี้ยเขาเอ้ยเขา
บอ กินปรับเต็มเลยจอด ปกติจอดมันโมง ฮะ หยุดงานเรียบร้อยแล้วครับ หยุดจริงๆครับงานนี้ ได้ยินว่าจะย้ายรถเข้าบ้านด้วยนะครับหยุดสงกรานต์แล้ว รถก็เริ่มเยอะแล้วนะครับนู่น วันนี้ทำงานวันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ